เที่ยวบินดีเลย์หรือยกเลิกเราทำอะไรได้บ้าง ข้อบังคับใหม่สายการบินจ่ายชดเชยสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย บาท วันนี้เพกาซัสมาสรุปเนื้อหาแบบละเอียดให้ฟัง กด save คลิปนี้แล้วแชร์ต่อเพื่อนๆได้เลย โดยกฎใหม่สายการบินเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของผู้โดยสาร กรณีเที่ยวบินล่าช้าหรือถูกยกเลิก มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคม เที่ยวบินระหว่างประเทศ ถ้าสายการบินดีเลย์ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ไม่สามารถเดินทางได้ตามกำหนด ดีเลย์เกิน สอง ชั่วโมง จะได้รับอาหาร เครื่องดื่ม และบริการสื่อสารให้ฟรี ดีเลย์เกิน ห้า ชั่วโมง จะได้รับที่พักและการรับส่งเพิ่ม หากต้องการพักค้างคืน ได้ค่าตั๋วคืน หากไม่ต้องการเดินทางแล้ว และได้รับเงินชดเชย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าดีเลย์เกิน สิบ ชั่วโมง หรือยกเลิก ได้รับเงินชดเชยสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับระยะทางของเที่ยวบิน ส่วนเที่ยวบินภายในประเทศ หากดีเลย์เกิน สอง ชั่วโมง จะได้รับอาหารเครื่องดื่ม และบริการสื่อสารฟรี ดีเลย์เกิน สาม ชั่วโมง จะได้ offer เป็นการเปลี่ยนเที่ยวบิน หรือการขนส่งอื่นๆเพิ่มเติมมาแทน ถ้าดีเลย์เกิน ห้า ชั่วโมง จะได้รับค่าชดเชย หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าต้องยกเลิก flight เลย จะได้รับค่าชดเชย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในส่วนของการชดเชย สามารถเป็นรูปแบบวงเงิน voucher ส่วนลดไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ แต่ต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่ามูลค่าที่ต้องชดเชยให้เรา รู้แบบนี้แล้วไม่ต้องงง ไม่ต้องยอมทนอีกต่อไป ถ้าใครชอบทริคการเดินทางดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆต่อได้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าเดินทางpegasusกระเป๋าเดินทางแบรนด์ไทย แข็งแรงทนทานราคาเริ่มต้นหลักร้อย มีหลากหลายขนาดหลากหลายสี มีตั้งแต่ใบเล็กถือขึ้นเครื่อง หรือใบใหญ่เดินทางเป็นอาทิตย์ก็สามารถจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลย เพราะpegasusไปกับคุณทุกการเดินทาง